สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาแก้ข่าวหลังจากที่เรารีวิว Seiko mod ไปนะครับต้องขออภัยที่ พูดเร็วไปนิดหนึ่งนะครับ <laughs> โอเค ตัวนี้นะครับเป็นตัวที่ จะ homage คล้ายๆเจ้า Patek นะครับ Philippe Patek นะครับ แกะสายค่อนข้างจะวุ่นวาย แต่ถ้ามีตัว push เกลียวก็จะง่ายหน่อยนะครับ อันนี้ปรับใส่มาแล้วนะครับ เมื่อกี้เราเช็คแล้วนะครับว่าเป็น sapphire นะครับ เป็น sapphire ทั้งหน้าทั้งหลังนะครับ ข้างหลังนี้ก็ค่อนข้างจะสวยนะครับ แล้วก็เช็คมาแล้วนะครับ เขามาโรงงานเดียวกับเจ้า Pagani Design นะครับ รุ่นนี้ Pagani Design เขาก็ push pin เหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้น push pin เป็นเรื่องปกตินะครับ ผมขออภัยด้วยที่ ไอ้นั่นไปนะครับ เพราะฉะนั้นก็อย่างน้อยๆฝาหลังเปิดเห็น Seiko แน่นอนนะครับ แล้วก็ สามารถที่จะโอ้โหนี่แน่นไปนิดแต่ก็โอเคพอดีนะครับ ค่อนข้างที่จะ top heavy นะครับ แต่ก็เดินตรงนะครับ เดินตรงพอสมควร นะครับ ไม่ต้องปรับอะไรมากนะครับอันนี้เราได้มาจากElite Watch นะ ได้มาจากน้องเจ นะครับ น้องเจ น่าจะเป็น เจ้าที่ถูกที่สุดแล้วนะครับ แก้ข่าวนะครับ สรุปว่าคุ้มคุ้มนะครับ <laughs> โอเค จากคลิปแรกที่ทำไป 10 กว่านาทีนะครับ บอกว่าไม่คุ้มนะครับ สรุป sapphire glass แน่ ๆ นะครับ แล้วก็ stainless steel นะครับ เพราะว่าชั่งน้ำหนักดูแล้วหนักมากนะครับ จะมีที่ว่าดู ธรรมดาไปนิดหนึ่งก็คือ Butterfly Clasp ตัวนี้นะครับ แต่ก็ถือว่าโอเค นะครับเพราะว่านอกจากพอ Butterfly ปุ๊บเนี่ยมันมี clasp lock ให้อีกทีหนึ่งนะครับ มีฟิตไม่ค่อยไอ้นั่นเท่าไหร่นะครับ แต่ก็หมายถึงว่าปิดไม่ค่อยสนิทเท่าไหร่นะครับ จะเพเยอนิดๆแต่ก็แก้ไขได้นะครับ ถ้าจะทำ นะครับมี mark มาไม่ค่อย perfect เท่าไหร่ แต่ว่างบประมาณขนาดนี้ครับสรุปวัสดุตรงตามสเปคนะครับ ตรงตามสเปค อันนี้มาดูเจ้า Datejust นะครับ Datejust เมื่อตอนแรกผมบอกว่ามันคือpush pin สรุปไม่ใช่ push pin นะครับ เป็น screw down pin นะครับ screw down pin เพราะว่ามันมาไม่ถึงอีกฝั่งหนึ่งเนี่ย ลืมไปนะครับ มันมาไม่ถึงอีกฝั่งเนี่ย มันจะต้องเป็น screw pin แน่ๆนะครับ เพียงแต่ว่าเป็น screw down pin แบบที่ เกรด A นะครับ ไม่ใช่ Triple A หรือ Mirror นะครับ งาน Mirror จะเหมือนของจริงก็คือ pin push pin มันจะต้องทะลุถึงทั้งสองข้างนะครับ เออไม่ใช่ push pin พูดผิดอีกแล้วไอ screw down pin นะครับ จะต้องทะลุถึงทั้งสองด้านนะครับ แล้วก็ sapphire glass แน่นอนนะครับ นูนด้วยนะครับ หนาพอสมควรนะครับ stainless steel นะครับไม่มี mark king crown หรือ มงกุฎตรงไหนนะครับ หน้าตาจะคล้ายๆ OP นะครับ แต่ว่ามีเลขด้วยนะครับ มีเลข 5 วิ 10 วินะครับ แล้วก็พรายน้ำสวยมากนะครับ พรายน้ำค่อนข้างดีนะครับ สว่างมันหนานะครับ หนากว่า ตัว OP แต่ว่าไอ้นี่มัน ไม่ใช่ 36 เท่ากันนะที่มัน 36 เท่ากันมาเนาะ
ก็ไม่รู้ว่าจะเป็นเงินจากหวยอย่างเดียวหรือว่าต้องจากงบ
นะครับโอเคแก้ข่าวนะครับ สรุปว่าทั้ง
ขอคณะกรรมการให้มี
คุณ Datejust นะครับตัวที่เป็น Seiko mod รุ่นของ
แต่ลูบหัวคะแนน
Datejust นะครับ แล้วก็คิดว่าทุกรุ่นนะครับ ทั้ง GMT และก็ Submarine น่าจะเป็น Screw Down ทั้งหมดนะครับจะเสียก็คือไอ้นี่หนาไปนิดหนึ่งนะครับ ตัว
ไม่ใช่ไม่ใช่นั่นคุณต้นที่ผ่านมาเป็นแบบนั้น
clasp นะครับ หนามากนะครับ แต่ก็โอเค ช่วยเรื่องน้ำหนักเพราะสายมันเบาเหลือเกิน ครับคลิปนี้เอาสั้นๆนะครับ ไม่ต้องถึง 5 นาทีนะครับ ก็คือ Seiko mod ก็ราคาสมน้ำสมเนื้อนะครับ อย่าจ่ายเกิน 4,000 นะครับ 3,000 ต้นๆ นี่ก็ถือว่าโอเคแล้วครับ เพราะว่าราคานี้ถ้าคุณซื้อ Pagani นะครับ ก็จะไม่ถึง กดเครื่องคิดเลขดูซิเครื่องคิดเลขไปไหนวะPagani เนี่ย150เหรียญก็ตก 3,000 ไม่ถึง 3,000 นะครับ ตัวนี้นี่เราได้มาประมาณ 3,300 แพงกว่าประมาณ 400 บาท แต่ก็ได้ความว่า Seiko แน่ๆนะครับ ก็ แล้วแต่ชอบนะครับ ซึ่งผมเป็นคนชอบ Seiko อยู่แล้วนะครับ แต่ว่า ไม่ค่อยใส่นะครับ ส่วนใหญ่จะซื้อสะสมแล้วก็ขายไป นะครับ สวัสดีครับ ให้ดูชัดๆกันหน่อย Seiko mod